เผยโฉมปฏิบัติการลับของฮุนเซน ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวคราวเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางทหารบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของกองกำลังฝ่ายกัมพูชาที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติการลับซึ่งมีชื่อว่ายุทธการสายฟ้าดำที่มีการอ้างว่าเป็นคำสั่งโดยตรงจากอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนผู้ยังคงมีอิทธิพลสูงสุดในรัฐบาลกัมพูชาแม้จะวางมือทางการเมืองแล้วก็ตาม บัญชาการเต็มกำลังสัญญาณเตรียมรบ แหล่งข่าวจากวงในกองทัพกัมพูชาเผยว่าปฏิบัติการครั้งนี้ได้รับการอนุมัติให้ระดมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ขั้นสูงโดยมีการซักซ้อมภาคสนามใกล้ชายแดนสระแก้วและสุรินทร์อย่างต่อเนื่อง จุดประสงค์หลักอาจไม่ใช่การรุกรานแบบเปิดเผยแต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงอำนาจทางการทูตและการทหารโดยเฉพาะในช่วงที่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในภูมิภาคเริ่มตึงเครียดมากขึ้น เบื้องหลังการเคลื่อนไหวปัจจัยที่ซ่อนอยู่ หลายฝ่ายเชื่อว่าปฏิบัติการลับนี้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งเรื่องทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะเหมืองแร่และพื้นที่ป่าไม้ที่ยังไม่มีการกำหนดเขตแดนอย่างแน่ชัดฮุนเซนในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังนโยบายเชิงรุกอาจใช้วิธีการทางทหารเป็นเครื่องมือในการบีบให้ฝ่ายไทยยอมเจรจาและเปิดทางให้กัมพูชาเข้าถึงทรัพยากรในพื้นที่ดังกล่าวได้มากขึ้น การตอบโต้ของไทยไม่อยู่เฉย ฝ่ายความมั่นคงของไทยได้เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยมีการเพิ่มจำนวนกองกำลังตามแนวชายแดนทั้งทหารราบ หน่วยเฉพาะกิจและโดรนลาดตระเวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้ประเทศไทยจะยึดมั่นในหลักการสันติวิธีแต่ก็พร้อมป้องกันตนเองหากเกิดเหตุการณ์ที่อาจละเมิดอธิปไตยโดยมีการประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศเพื่อใช้แนวทางทางการทูตควบคู่ไปด้วย ฮุนเซนตัวแปรสำคัญในภูมิภาค แม้จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้นำอย่างเป็นทางการอีกต่อไปแต่ฮุนเซนยังคงมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอินโดจีนด้วยความสามารถในการจัดตั้งเครือข่ายทางการเมืองเศรษฐกิจและทหารในหลายประเทศรวมถึงความใกล้ชิดกับจีนทำให้การเคลื่อนไหวทุกอย่างของเขาไม่อาจมองข้ามได้ปฏิบัติการลับในครั้งนี้จึงอาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายยุทธวิธีที่ฮุนเซนใช้เพื่อยกระดับอิทธิพลของตนในระดับภูมิภาค บทสรุปบุกหนักหรือสงครามจิตวิทยา แม้ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่ากัมพูชาจะดำเนินการรุกรานแบบเปิดเผย หรือไม่แต่การส่งกำลังพลการฝึกซ้อม และการส่งสัญญาณเชิงรบเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้สร้างแรงกดดันได้โดยไม่ต้องลั่นกระสุนจริงจุดสำคัญอยู่ที่ว่าไทยจะตอบสนองอย่างไรเพื่อรักษาอธิปไตยและความสงบเรียบร้อยในภูมิภาคในขณะที่โลกกำลังจับตามองการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างใกล้ชิด